ปิ้งไก่เด้อจ้า ของเจ๊ขาวเซโนสบายด
ไก่สวยๆคนสวย คนสวยีถือเลยมันเป็นตะกินเหรอเนาะ
อันนี้จักโตเนี่ย
สองโต
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ปิ้ง มันมีประมาณ130,000 130,000แหละตอนนี้130,000 140,000 มีตัวใหญ่สุด150,000
สามว้าฮอนฮอน ไปไป
ถูกเนาะใส่เศร้าใส่เย็นเศร้าจิกไส้ไปสิ
มา
โอ้ยแต่หมูมันยังยิกหัวใส่
ยันเจ้า
เออเนาะอลิต้าขนาดอลิต้ายังจิก
มันจิกหัวอย่างอื่นบ่
เออเออจิกยัง
มันจิกหัวใส่
แซ่บอยู่ว่ากอย
จิกต่อกันแล้วเจ๊ขาว
เจ้ากับผ้าอันบักชุกไปปั่นสล็อตแถวคาสิโน
อย่าว่าแน่นๆเสียภาพโพสเสียภาพโพส
ให้มันจน
เสียภาพโพสเป็นไดซะหน่อยแซ่บบ่
แซ่บแห้ง
เจ๊ขาวไม่ใช่คนแบบนั้น
เออ แต่ก็ได้อยู่
แต่เป็นคนแบบนั้นจริง
ไม่ใช่แต่ก็ได้อยู่เดี๋ยวเมื่อวานนี่ครับดิ
ไอ้แขกทั่วบ่
บอกแขกธรรมดาแขกขาจรนี่แหละลูกค้าประจำเนี่ย กับจัดดีน้อยหนึ่งได้แบบเอเพิ่นแน่ๆนะ FC เพิ่ง FC อลิต้าแอป FC บ่าวซุก
ๆมีป่ะ
เพิ่นก็มากินได้เพิ่นก็ถามเบิ่งในช่องบ่าวอลิต้าเบิ่งในช่องบ่าว ปกติสิใส่ผักขะแยง ข่าวอาซานมื้อนี้ก็วันคาน น้องสาวเจ๊ขาวก็มาแล้วทุกคนเจ๊ขาวก็เลยตื่นสายมื้อนี้ วิว่าสิตื่นเช้า ขายดีนี่ทุกคนปิ้งน้ำบ่ทันปิ้งก็เถื่อเต็บ
สี่เทื่อ
สี่เถื่อนะทุกคนนี่ ปิ้งไก่แซ่บ
เอา ข้อยก็ซื้อน้ำให้ข้อยเข้ากล้องนะ
ๆฮะ
อะไรเขากล้องละ
เขากล้องบ่
ทอนเงินให้เพิ่นในลูก
ทอนเงินเพิ่นแน่ลูก
85,000ให้ลูกสาว
ปิ้งไก่นะทุกคน ปิ้งสี่เถื่อปิ้งเรื่อยๆจะได้เจ๊ขาวปิ้งตื่นสายนะทุกคน เจ๊ขาวก็อยู่คือเก่าติดคลิปรถนะทุกคนผู้ใดยังไม่ได้เบิ่งคลิปอันนี้ทางมาสวรรค์ พอเจ๊ขาวก็มาแล้วนี่ บายนะทุกคนนะ โอ้ยฮอนฮอนฮอนแดดฮอนแดดกัน
ให้รถเมล์เวียงจันทน์
Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีสบายดี
อยู่หาดปีไก่เฮรถเมล์เวียงจันทน์ก็มีเด้อ
เด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมันนี่กับมาพบกับช่องเจขาวเซโนเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมกับ มันรีวิวห้านก่อนจังหน่อยสีพาทุกคนไป ต้มไก่ลาดนะทุกคน ต้มไก่ลาดใส่ผักขะแยงสูตรทั้งห้านเจขาวนะทุกคน
เด็ดนะต้องโมโหตัวหน้าเด้อ
สิแกงใส่ไข่มดแดงบะ
แกงสมูใส่ไข่มดแดงหายังบ่ได้ลงเลย
เออ ไข่มดแดงมีบะ
ยังบ่ได้เข้าตลาดมี
เออมี จังหน่อยเจ๊ขาวสิไปต้มไก่กันนะจังหน่อยมีทีมงานมาจากกันนะเพิ่นสิเมื่อปักเซจังหน่อยทุกคนก็สิฮู้ว่าเป็นไผ่นะ ลูกเป้าไก่ออกมาอีกเดี๋ยวจะ12ตัวจังหน่อยเขาสิปิ้ง ตอนนี้จะไปต้มไก่ก่อนว่าซานไม่ยังคิวรถเมล์ก็อยากให้รีวิว บะ
เออเรียกว่าหันปีไก่เฮามีรถเมล์เวียงก็มีเด้อพี่น้องต้องการเมื่อเวียงก็ว่านั่นนี่โอ้ย
อ่ะ โอ้แบบนั้นนะ นะทุกคนเจ๊ขาวก็สิไปต้มไก่ก่อนว่าซานเข้าเฮือนครัวนะ เตรียมไว้มันเล่มสุด น้ำก็เดือดเขาเตรียมน้ำไว้แล้วโอ้ยลืมใส่ชูรสนะทุกคน ร้านเจ๊ขาวขาดไม่ได้ก็คือชูรส ไม่ตั้งน้ำและลืมใส่ชูรสนี่ทุกคนนี่ สูตรเจ๊ขาวสินี่เนี่ยนะ ใส่พริกเขาเอิ้นอย่างก็ต้มไก่สับปะรดแยงมีพริกมีมะกรูดมีตะไคร้ใส่เลยนะทุกคนง่ายๆแล้วก็ให้เดือด สำหรับทีมงานทำมานะทุกคนสิเฮ็ดสูตรพิเศษให้เพิ่นถามว่าเพิ่นเคยกินแบบเพิ่นก็ยังบ่เคยกินสูตรนี่เลย นี่ นะคะที่หนึ่งข่าวเนาะทุกคนโอ้ยมื้อนี้แขกหลายเพราะว่าเจ๊ขาวตื่นสายน้องสาวเพิ่นมาแล้วก็ได้โอกาสตื่นสายว่าซ่านนี่ ก็รอให้เดือดๆนะทุกคนต้มไก่ใส่ผักขะแยงสูตรห้าเจ๊ขาวบนอื่นอาจสิใส่หรือแบบต้มส้มซื่อๆเจ๊ห้าเจ๊ขาว บางคนก็มักใส่แบบเผ็ด บางคนกับบ่มักใส่นะแต่เจ๊ขาวใส่แบบเผ็ดในหนึ่งเพื่อความสวยงามว่าซ่านหนึ่งข่าวก่อน นี่ปิ้งไก่ฮะนะทุกคนปิ้งไก่ต้มไก่ฮะว่าพิษว่าพิษพดเดือดแล้วสูตรทั้งห้าเจ๊ขาวเด้อข่าวกำลังสิหนึ่งห่อนๆแล้วเพิ่นสิมาหรือบ่นี่สิพาไปเบิ่งหน้าบ้านว่าซ่านป้าที่โทมาแล้ว นึกว่าจะมาต้มไก่น้ำกัน
สบายดีพี่น้อง
ว่าจะซื้อลงตลาดไปซื้อไข่มดแดงเนี่ย
แน่
บ่ได้ลง
สบายดี
ไม่ได้ไปกับมาซุกเนี่ยไปตลาดซื้อไข่
ไปบ่
ไปไส
มดแดงตลาดเนี่ยเท่าไหร่ยันเนี่ยไปปะ หรือว่าฮ้อน
ซื้อมาให้หยัง
เอามาใส่ต้มไก่เด็ดต้มไก่อันนี้คันบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่
โอ้ย แขนแสบเป็นแสบ
ฮะ
เดี๋ยวเขาเอารถใหญ่ไปบ่ได้บ่
เอาเสื้อแขนยาวบ่
เขาเอารถใหญ่ไปบ่ได้บ่อยู่ไส
มันใกล้ๆหนึ่งใดตลาดเนี่ยบ่เป็นยังอะต้มส้มใส่ผักกะแยงกับพอแหละซะ
เออ ซ้ำหันก็ได้
มันจะแซ่บขับไปนั่งเลยจ้า ขึ้นมาเรื่อยๆจังหน่อยเจ๊ขาวจะมาปิ้งนะทุกคน สีเห็ดปิ้งไก่ทาปลาแดกก็มีเด้ออาหารเจ๊ขาว สั่งได้หมดทุกอย่าง เครื่องในก็ไม่เศร้าหาพันเนาะทุกคน หรือว่าใครอยากได้ไว้ก็สั่งล่วงหน้าได้ inbox เข้ามา ถ้ามีผักกระแยงบ่นะ ไปเอาเพื่อนเอ้ยโยดให้ข่อยแน่หน่อยหนึ่งวะ
ลูกค้ามีผักขะแยงบ่
ทุก ฮะ นี่ทุกคน ผักขะแยง มาใกล้ๆนะทุกคนห้านเจขาวมี <coughs> ห้านเจขาวเป็นไก่ทาปลาแดกก็มีนะทุกคนแล้วแต่ไปสิสั่งเนาะ ทาปลาแดกเป็นไก่สดๆเป็นไก่ original ว่าซ่าโอ้ฮอน เพราะปิ้งน้ำตลอดเนี่ย ว่าทีมงานเพิ่นก็รอถ่ายอยู่ ปิ้งซื่อๆเนี่ยปิ้งตอนนี้เนี่ยขายประมาณไทยก็น่าจะขาย120,000เนาะ อันนี้130,000ให้น้องให้รัดสาวถือกล้องให้นะทุกคนเพิ่นกะมื้อนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ปะ
ไป
ฮะ
ไป
ไปมาเลย เนี่ย เพื่อนทีมงานครับกะ เมื่อกี้นี้เพิ่นเก็บเบาซุกกันมาแล้วสาว สาวหน่อยอลิตาอากอยนะทุกคนจะมาขับไปเบิ่งอาหารการกินก็ครบแล้ว ปิ้งไก่กับปิ้งเรื่อยๆทุกคน ปิ้งเธอหนึ่งคันเต็มเตาเนี่ยเขาใส่14โตคันบ่เต็มเตากับ12หรือ10โต8โตแล้วแต่นะทุกคน จำหน่ายจะมีห้าเจ๊ขาวมีตำมะคุงตำมักถั่วตำมักแตงต้มไก่กับมีต้มปลากับมีนะบางเถื่อนนั่นนะ ต้มปลาแกงหน่อไม้วาซานแล้วก็หลายอย่างแหละแล้วแต่ออเดอร์สั่งคันแบบว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์เขาก็สั่งได้ไปพี่เทเบิร์กนี่ปิ้งไก่นะทุกคนเนี่ย เป็นไก่ทับประเด ไก่ทับประเดกซาน เป็นไงก็ไก่สุกเลย ยกเข้าไปข้างในได้ลูกหาติ๊บลูก เอาน้ำในเด้อ ดวงตำมักถั่วในตำมักถั่วกับมักแตงเนี่ย เข้าใน บ่แม่นตำมักถั่วกับมักฮุงอย่างละโคกเด้อ นี่ใกล้สุกแล้วนะทุกคนนี่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่แซ่บๆมาซานแขกเข้ามาเรื่อยๆทุกคน
อ้าว
เซโนเซใจ
มาสื่อเด้อมาติตามมาขายจักหนึ่งเลย
มาชิมาปิ้งวาลิต้า
ลองขายจักหนึ่ง
เนี่ย
พอดีดำเลยแหละอลิต้า แหมแหมห้อน เว้ยหล่น
แล้วพ่อแล้วจะปิดหน้าปิดตาเนาะแต่ก่อน
แต่ก่อนปีแต่หน้ากะดำเลยแหละขนาดปี3-4 มือยังดำ
แซ่บเลยพี่น้องปิ้งมันหอมนะ
ตำหงตำถั่วเนาะ เอาข้าว ของเจ้าเฮา
ปิ้งไก่ด้วยจ้าของเจ๊ขาวเซโนสบายด
เป็นไก่สวยๆคนสวยคนสวยีถือเลยมันจะกินเหรอเนาะ
อันนี้จักโตเนี่ย
สองโต
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ปิ้งมันมีประมาณ130,000 130,000แหละตอนนี้130,000 140,000 มีตัวใหญ่สุด150,000
สามว้าหอนฮอด
ไป
หอดปะ
กินข้าวกัน
กินข้าวจังไหนต้มไก่เขาเนาะ
คิดว่า
ฮะ
สิตื่น
มันได้ต้มไก่ทำอีชิตื่นแต่เช้าได้ไปไอ้นะ ต้มไก่ฮักกันแล้วเนี่ยนะทุกคนนี่ข้าวกำลังหนึ่งห่อนๆนี่ แล้วขับแป๊บหนึ่งพอดีต้มไก่แล้วกับ ตำหงหมกถั่วเป็นยังไปแล้ว ปกติสิใส่ผักขะแยงใส่หยังก็เม็ดเป้งมันแล้วแต่ฤดูกาลเนาะ ผักขะแยงก็ใส่ในหนึ่งบ่มีมันนี่ทุกคน ตบท้าย แก้วสองลูก น้องคนมาใหม่นะคนก็ยังบ่ฮู้ยังหลายเพิ่นทักกันมาเมื่อวานนี่ซื้อเจ้าซื้อหยังก่อนซื้อน้ำ ฮะ แล้วทุกคน ตักใส่จ้องง่ายๆเลยนะทุกคนจ้องง่ายๆ ตัวใหญ่ๆทั้งขั้นต้มกับตัวประมาณ200,000 250,000มันมี200,000กับ250,000นะทุกคนต้มไก่ทำสีขาว ลองใส่จ้องง่ายๆตักมันจะแบบว่าสะใจ สั้นนี่ ทอดนี่ ต้มส้ม นาสิเงาไปนะปะทะอยู่ในทุกคน มาแล้ว
สบายด
เลี้ยงีทรง
สองสอง
ไอ้เพิงกับบาซุกเมื่อปักเซ่
บอส สิเมื่อมันนี่ใช่ป่ะ
แม่น
อันนี้ได้ยังไม่ได้เมื่อป่ะอันเลิศ
อลิตาอยู่เป็นเดือน
สี เมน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 
สบายดีพี่น้อง
นี่ต้มไก่นะซีมือใจขาวขาดอย่างหนึ่งโฆษณาอย่างดีว่าสิใส่อย่างกับไข่มดแดงกับผักกระแยง
อันนี้คืออยู่เนี่ย
ตื่นสายเพราะว่าบุมี่คือว่าแล้วน้องผู้
บ่มี
ทายสั่ง
หนึ่งเพิ่นผัดไปอย่างก็ไปดองเลย
ไปหาไผกับบ่มีหมู่ ก็เห็นนั่นแหละ
ตำมะฮุงตำมะถั่วนั่นนี่
ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้อง
แซ่บเนาะเจ๊เนาะ
กินแล้วซิมแล้ว กินแล้วจังหวัดแซ่บ
แซ่บ
มะ
กินน่ะเด้
อันเลิศ
กินที่ใจขาว
เฮ็ดแซ่บแบบนี้เอาเมียได้เด้อ
บอกเขาจะเอาเจ้าแล้วเป็นผัว
ซุปตาตัวนี้ที่เป็นบากระดา
ลิ้นโตลิ้นโตเนาะ
เป็นเมียให้เจ๊ขาวหน่อย
ข้อยก็สิเอาเจ้าคือกัน
บอซุกใส่กับบดา
ลิ้นโตแท้เนาะอยากเห็นว่าเพิ่นหล่อนะเพิ่งเนาะ
ใส่ขาไก่
บ่นะบ่ได้กินโตนะ
เอามันคือบด
เออ ได้เด้อสิว่าเสกเพิ่นถิ่มไว้บ่ค้านสิ
ทำไมเป็นตัวยาวอย่างนี้
ตอนยังบ่ได้เพิ่นลิ้นโตฮะ
เส้นมรดกให้ข้อยติ
ก็ได้อยู่นี่สินที่
เอาก็แต่งกันเลย
มีชิ้นนะ
นี่สินได้อยู่ได้อยู่ ต้มไก่อ่ะคือมาอันไหนไว้บ่ได้เปิดปะ
หอนหอนว่ะเจ้าข้าว
เปิดแอร์ได้เขาจะเปิดอันนี้อ่ะ
แกะเสือออกสาว
แกเสื้อสาวเนี่ยสาวนะแขกมันน่าทุกคน
โอ้ผิวเด้ ข้าวสงกรานต์
เมื่อนั่นเจ๊ขาวพนันมีนะ
ฮะ มีอย่าง
มีรถไหมครับ
อ่ะเราว่ามีเจ้าก็มีอยู่รถบดอนเด็นะทุก
อยากอยู่อยู่
แม่รถ
คน รถบดอน
แต่ว่า
เบ้าซุกกันนะ
เป็นเมื่อถึงหัวมันที่
อลิตา คันอยากซื้อได้ขอหาคันแล้วเบ้าซุกกันรวยรวย
เดี๋ยวคนเดียว
มันเพียงแต่บ่อยากซื้อ
บอกว่าคันบ่มีบอลไทยที่ก็จะเป็นของมา
เออ เพิ่นซื้อแต่แนวเพิ่นมักเลย
มันบ่มีบ่อนจอดในบ้านมันมี
เออบัดเอารถกับเข่าบ่ได้จักสิจอดใส่ซื้อดินอยู่ฝั่งทะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยซุก
ขออนุญาตนั่งสิเด้อ
จ้า
ทำนี่บ่ยากขอเฮ็ดบ่ได้
เบาซุกนี่ซัมเซนนั่นผู้ใดมาเป็นเมียเพิ่นนี่นะบ่อย่าเว้าถึงนะสบาย
พระเจ้าเอาแล้ว
บ่อย่าเว้า
ค่ะแม่
เพราะเป็นขั้นก่อนได้เป็นเมียแล้วในช่วงที่ถูกเนาะใส่เศร้าใส่เย็นช่วงที่จิกใส่ไปสิ
มา
โอ้ยแต่หมูมันยังยิกหัวใส่
ยันเจ้า
เออเนาะอลิตาขนาดอลิตายังจิก
ว่ามันจิ้งหัวอย่างอื่นบ่
เออเออจิกยัง
มันจิ้งหัวใส่
แซ่บอยู่ว่ากอย
จิกต่อกันแล้วเจ๊ขาว
เจ้าก็พาอันบักชุกไปปั่นสล็อตแถวคาสิโน
อย่าว่าแน่นๆเสียภาพโพสเสียภาพโพส
ให้มันจน
เสียภาพโพสเป็นไดซะหน่อยแซ่บบ่
แซ่บแห้ง
เจ๊ขาวไม่ใช่คนแบบนั้น
เออแต่ก็ได้อยู่
แต่เป็นคนแบบนั้นจริงๆ
ไม่ใช่แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่
ผักแห้ง
แฟนเผิ่งต่างงามเนาะ
เอาผมเลย
อย่างนี้ละ
เออมานี่ย่องย่องเผิ่งตั้งแต่มือมาทำอิฐเนาะเห็นเพิ่นเนาะ
จับบวงไหมนะเจ้าเขา
ยองแต่แฟนเฮาแหละ
ปกติบ่แม่นปกติบ่ได้ย่องเพิ่นบันไดใด เพิ่นตัดผมมาใหม่เลยนะเพิ่นใส่เด้
เอาบ่มีเงินนะ คันเอามีเงินนี่เอาให้เจ้าแล้ว
เอ้าก็มีเห็นเด้
เมียเบิดแล้ว
จับบวงไหมอริตะเนี่ย
อยู่น้ำเบียร์มาแหละ
ให้แม่หมดแล้ว
บวงบวง
เหลือแต่มอย
บ่วง บ่วันเลยคือว่าเมื่อนั้นหล่นมันยังหล่น
เหลือแต่มอย
ต้มไก่หันสีขาวก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วแต่สั่งแกงหน่อไม้ก็มีแล้วแต่
คือเจ้าเขา
ต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งมื้อแหละนะทุกคนเขากินกัน
ตั้งแต่รู้จักเจ๊ขาวมา
ว่า
มื้อนี้
ก็ไม่เคยไปร้านปิ้งไก่อื่นเลย เอาที่ไหนเจ๊ขาว
แต่หูจักจะมาบ่ได้เคยซื้อหาอื่นเลย
แม่น
รู้จักกันมา 2 ปี
เพราะว่าสิเฮ็ดอยู่ไปซื้อห้างข้างๆไหนมันหิวมันโตดหรอก
ต้องเป็น
แต่ก่อนที่หู
บะ
แล้วค่ะ
บ่ฮู้จักเจ้าเฮาซื้อห้านข้างๆนี้ ไปกินในห้านนั้น
มันสมผลเนาะ
แซ่บเหรอ
แบบ
คันใส่ผักขะแยงมันสิตัดกันอีกแบบหนึ่งเนี่ยแซ่บๆ
กลับแล้ว
ถ้าข่อยบ่โทษบ่ทันตื่นมันบ่
บอกก็จะตื่นแล้ว
บ่คิดว่า
เก็บเครื่องสิซักเลยเพราะว่าไปซักเครื่องตั้งแต่เป็นเดือนเลยไปซักเครื่อง
บ่คิดว่าจะตื่นแล้วข่อยเลยบ่โทษ แต่ว่าบ่อยากรบกวนจะยันจะนอนพักผ่อนหั้นนะ
บอ โทรบอกก่อนอันนั้นก็ได้เพราะว่าทำอิฐลุกแล้วลุกพอดีน้องสาวมา
ก็เลยแชทหาบ่าวซุกก่อนซะ
ทำทีไปใส่
ไปลอง
ดอง
น้องสาวมากเลยตื่นสายเขาไปลุกแล้ว มันยังเรียบร้อยไหมแล้วน้องสาวมาเขาพักต่อนะหนุ่มคืนนึงอ่ะมากับเมื่อย
น้องสาวมาแล้วมีคนเฮ็ดเวียกให้แทนบ่
มาเกิด
บอกก็เปลี่ยนกันแหละ
ช่วยกัน
อืม
ใส่กัน จักหน่อยอันนี้เพิ่นนั่นน่ะปิ้งแล้วก็อันนั้น
ก็เลยเสียแล้วเขือมา เมื่อยแล้วเนาะจะปีเบิ่งปี
จักหน่อยเพิ่นจะเข้าไปอาบน้ำในหยังเด้
เจ้าก็สิเบิ่งปีเจ้าก็มาเสิร์ฟ
จักสิเสิร์ฟกันยัง
ไปจนสนอยู่
อันนี้คนหน่อยเอาเมื่อวานจะหมดหรอก
นอนร้านอยู่ไสสะห้องจ้ะ
นอนเนี่ย
นี่แหละแล้วนอนห้อง
นอนเฮือนลุ่ม
อยู่เฮือนลุ่มเอา
ไปอยู่นำกัน เฮือนลุ่ม เขาพ่อกับนั่นเฮือนลุ่มเนี่ยเพิ่นบ่ขึ้นบ่มีให้ขึ้นนะมีร้านสาวเนี่ยขึ้นไป อ่ะทุกคน
อิ่มแล้วเฮา
อิ่มแหละกินหน่อยอยู่นะ
นายยังผม
หน่อย
เอาประสด
หรือว่าของข่อยบ่แซ่บวะ
แซ่บ
บ่แซ่บแล้วกระดูกร้ายกว่าหมูไอ้เพิ่ง
เอากินข้าวน้อยเดียวนึงนะ
คือบ่กินกระดูกนำค่ะ
บ่เป็นหมา
บ่แซ่บเด้
ถ้าหมากินอยู่
แขกอยู่ห้างกับช่วงคนหลายกับประมาณบ่ายๆสมัยก่อนนะเที่ยงบ่ายๆคู่มือมันแล้วแต่ มันละจับจุดบ่ถือคือเมื่อวานบัดเข้ามาติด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 
วางขายได้ 200 กว่าโตนะ
แล้วแต่เขาอยากมาเนาะ
ร้อยปลายเดี๋ยวเมื่อวานนี่ใครดิ
ส่วนหลายนี่แขกทั่วบ่
บอกแขกธรรมดาแขกขาจรนี่แหละลูกค้าประจำแน่ กับจะดีน้อยหนึ่งได้แบบเพิ่นแน่ๆนะ FC เพิ่ง FC อลิต้า
มีบ่
FC บ่าวซุก
มีบ่
เพิ่นก็มากินได้เพิ่นก็ถามเบิ่งในช่องบ่าวอลิต้าเบิ่งในช่องบ่าวซุกทำหน่อยคำสีแบบเซ่ก็ขอบใจหลายๆเนาะ
มีเซยเนาะ
โอ้ยเจ้าแห่งคนดัง ที่ว่ามีเสยกับมีอีลีนี่เลย
ไปหานกาแฟบ่ซื้อมาให้กิน
บ่สุกมันจะขว
แม่น
ก็คือเพิ่นกิน ก็กินแล้วมื้อนั้นบ่ได้กินข้าวเพิ่นจะกิน
บอกคือเป็นแว่นกัน
ซื้อให้ ซื้อให้กับทีมซื่อ
เอาจักว่าสงสัยอะ
เอาก็กิน
ไอ้เพิ่งบอกคือเป็นแว่น
เขากินเบิดเลย
บอกคือมันนอก
เมื่อคืนนี่จุพนังกับค้าไก่กันเลยทุกคน
เอาอีกนะ
บ่คันซื้อให้ได้ก็กินก็ใครอยู่ไปแต่ซื้ออยู่บ่ได้ว่าหูว่าหมู่มัก
เดี๋ยวเห็นอีกคลิปหนึ่งเพิ่นเล่น TikTok นะแฮะคือ
ไปว่า
ห้องค่อยดีเพราะว่า
ก็แนมเบิ่ง
เออบ่เห็น
เห็นว่า
สงสัยก็ว่าสิไปบอกอลิตา
อายไปกินอันนั้นย้อนว่าอายไปเปลี่ยนอันนะรถแล้วไปกินอันคาปูชิโน่แล้ว
หรือว่ามันสุกกับบอยแอบเสียบกัน
อาจจะซุบซิบซุบซิบกัน
เออไปซื้อไม้ซะสูไปซื้อไม้ซะสูเออไปซื้อใหม่
อาจจะซุบซิบซุบซิบกันอย่างทุกคน
เออ
ซุบซิบ
จ่ายเอง
มันจะซื้อให้ค่อยใหม่
โอ้ยเห็นได้กับเมื่อนำกันอยู่
ว่าเมื่อคืนนี้ยังจ่ายค่าวันผักให้
จ่ายข้อยก็สิจ่ายทีหลังตัวบ้าเลย
จ่ายกระทะมาคือเลย
เออจะสิจ่ายข่อยดีบ่ไปซื้อกาแฟให้เจ้า
เออเลี้ยงกาแฟ
บ่สุกสลัดเนาะ
จ้า
อ่ะ เจ้าฮักกะฮู้ใช่ปะ
แม่น
บ่สุกแลนะ
เบิ่งหัวมันแน่นี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
หัวกันใหญ่กว่าหมู่
สมองก็น่าขึ้นนะ
สมองก็สิ เนาะ
เพราะอย่างใส่หมวกกันน็อกก็ได้เออแบบ
หัวใหญ่
หัวใหญ่
หมวกกันน็อกอันนี้ตอบคำหัว
อันอื่นก็ใหญ่
บ่
เอา
ไปเห็นเจ้าใส่กางเกงว่าลอยน้ำสมัยก่อนน่ะอุตส่าห์ซูมและซูมอีกว่าของไผเสียนานมีผู้หนึ่งกว่าหมู่
ส่องใครวะ
เอาเพิ่งวะ
เจ้าว่า
บ่บอกบ่บอก
สีแดง
แม่ไส้
ขอให้กินไปเบิ่งคลิปเก่า
ไอ้ตุ้ยแล้วเนาะ
ถ่ายอยู่บ้านบ่สุกบ่
เขาพากันหยัดบอกกล้วยใส่ในมือ
บอบอมนี่น้อยมดน้อยมีผู้เดียวใหญ่กว่าหมู่
ถ่ายคลิปอีหยังเหมือนเฮ็ดใส่สลิปคอนเทนต์บ่
คอนเทนต์หาปลา
ลงมาป้า
นี่แต่ไอ้ตุ้ยนะสัน เหยียดตะปุอยู่
ตะหน่ายนะเลย
ไอ้ตุ้ยอันบ่เป็นขาแล้วใหญ่บ่
ไอ้เบิ่งแม่สลิปสีแดงบ่
อืม
สีเหลือง
สีเหลือง นะทุกคน
มีใจสีเนาะ
กับเมามอยประมาณนี้แหละก็กินฮะ
เอาทิชชู่ เจ๊ครับทิชชู่
กินสู้บ่โอเค
เจ้าของมันบุคคลเห็นมันมาใส่แบบเป็นส่ง
เพื่อใจเครื่องโตจ้ะ
ใส่บ็อกเซอร์
เออ
นะทุกคนคลิปนี้ก็จะได้จบเท่านี้นะจังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแน่นะทุกคนนะ ทุกคนจะกินข้าวเนี่ย บ๊ายบาย
จบคลิปแล้วบ่เนี่ย
จบแล้ว
แล้วเห็นมันขึ้นอยู่อ่ะ
บ๊ายบาย
จบแล้ว แซ่บอ่ะ
ยอ บายบาย
บ๊ายบาย
บายเด้อฝากกดติดตามอุดหนุนปิ้งไก่เจ๊ขาวเซนโน
แซ่บแฮะ
เซโนเซใจ
ยืนยันจากยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของเรา
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ว่าซั่น
อายาเลยอุ้ยปะ
มานับเป็นผู้เดียวเดี๋ยวเด้อข่อย
อุ้ยปะ
ติดอันดับดอกข่อยอายเขา